การสื่อสารหรือการสื่อความหมาย Communication เป็นคำที่รากศัพท์มาจากภาษาลาตินว่า communius หมายถึง พร้อมกัน หรือ ร่วมกัน common หมายความว่าเมื่อมีการสื่อสารระหว่างกันเกิดขึ้น คนเราพยายามที่จะสร้าง ความพร้อมกันหรือความร่วมกัน ทางด้านความคิดเรื่องราวเหตุการณ์ ทัศนคติและอื่นๆ กับบุคคลที่เรากำลังสื่อสารด้วยนั้น ดังนั้นการสื่อสารจึงหมายถึงการถ่ายทอดเรื่องราว การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการแสดงออกของความคิดและความรู้สึกตลอดรวมไปถึง ระบบเช่นระบบโทรศัพท์เพื่อการติดต่อสื่อสารข้อมูลซึ่งกันและกัน นอกจากนี้ การสื่อสารยังเป็นการที่บุคคลในสังคมมีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบกันโดยผ่านทางข้อมูลข่าวสาร สัญลักษณ์ตลอดจนเครื่องหมายต่างๆ ด้วยเทคโนโลยีมีความหมายค่อนข้างกว้างโดยทั่วไปหมายถึงสิ่งที่มนุษย์พัฒนาขึ้น เพื่อช่วยในการทำงานหรือแก้ปัญหาต่างๆ แข่งอุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องจักร วัสดุหรือแม้กระทั่งที่ไม่ได้เป็นสิ่งของที่จับต้องได้ เช่นกระบวนการต่างๆ เทคโนโลยีเป็นการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์ให้เกิดประโยชน์ ในทางเศรษฐศาสตร์มองเทคโนโลยีว่าเป็นความรู้ของมนุษย์ณปัจจุบัน ในการนำเอาทรัพยากรมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องการ รวมถึงความรู้ว่าเราสามารถผลิตอะไรได้บ้าง ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีจะเกิดขึ้นเมื่อความรู้ทางเทคนิคของเราเพิ่มขึ้น คำว่า เทคโนโลยี มีความสัมพันธ์กับการดำรงชีวิตของมนุษย์มาเป็นเวลานาน เป็นสิ่งที่มนุษย์ใช้แก้ปัญหาพื้นฐาน ในการดำรงชีวิตเช่นการเพาะปลูกที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคในระยะแรกเทคโนโลยีที่นำมาใช้เป็น เทคโนโลยีพื้นฐานไม่สลับซับซ้อนเหมือนดังปัจจุบัน การเพิ่มของประชากรและข้อจำกัดด้านทรัพยากรธรรมชาติ รวมทั้งมีการพัฒนาความสัมพันธ์กับต่างประเทศเป็นปัจจัยด้านเหตุสำคัญในการนำและพัฒนาเทคโนโลยีมาใช้มากขึ้น เทคโนโลยีกับวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์กับเทคโนโลยีมีความสัมพันธ์กันมาก เทคโนโลยีเกิดจากพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับประเทศตะวันตกได้ศึกษาค้นคว้าทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์มาอย่างต่อเนื่อง ทำให้การพัฒนาเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้าความสัมพันธ์ระหว่างวิทยาศาสตร์กับเทคโนโลยี ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เป็นความรู้ที่เกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ โดยหลักสำคัญคือความรู้ทางวิทยาศาสตร์คือการพยายามที่อธิบายว่าทำไมจึงเกิดอย่างนั้น Why เช่นนักฟิสิกส์อธิบายว่าเมื่อขดลวดตัดสนามแม่เหล็กจะได้กระแสไฟฟ้า และน้ำเกิดจากไฮโดรเจนผสมกับออกซิเจนเป็นต้น เทคโนโลยีการสื่อสาร จึงหมายถึงสิ่งที่มนุษย์พัฒนาขึ้นเพื่อใช้ในการสื่อสารระหว่างกัน โดยการถ่ายทอดรับรู้ข่าวสารร่วมกันผ่านเครื่องมือเหล่านั้น ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องจักรวัสดุเพียงอย่างเดียว อาจหมายรวมถึงกระบวนการต่างที่เกิดจากการประยุกต์ทางวิทยาศาสตร์ด้วย การสื่อสารมีการพัฒนามาเรื่อยๆจากภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่เทคโนโลยีการสื่อสารในปัจจุบันซึ่งมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และแนวโน้มในการพัฒนาเทคโนโลยีการสื่อสารจะขยายออกไปเรื่อยๆ เป็นเครือข่ายการสื่อสารไร้สาย เทคโนโลยีการสื่อสาร Communication Technology คือเทคโนโลยีดิจิตัล Digital Technology ประเภทหนึ่งซึ่งได้พัฒนาตัวเพื่อเอื้อต่อการจัดการ การสื่อสาร Communication หรือการขนส่งข่าวสาร Transfer of Information เทคโนโลยีการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาพ Image เสียง Voice หรือทางด้านข้อมูล Data ได้รับการพัฒนาจนมนุษย์สามารถเชื่อมโยงติดต่อกันได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และเป็นเครือข่ายที่ติดต่อสื่อสารกันได้ทั่วโลก เป็นยุคของสารสนเทศ Information Age และเป็นสังคมสารสนเทศ Information Society ที่นับวันจะมีอัตราการเติบโตขึ้นทุกที่ทั้งในด้านขนาดและปริมาณข่าวสารที่ไหลเวียนอยู่ในสังคม หมายถึงเทคโนโลยีในการสื่อสารยุคใหม่ สี่ กลุ่มได้แก่ หนึ่ง เทคโนโลยีการแพร่ภาพและเสียง Broadcast and Motion Picture Technology สอง เทคโนโลยีการพิมพ์ Print and Publishing Technology สาม เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ Computer Technology สี่ เทคโนโลยีสื่อสารโทรคมนาคม Telecommunication Technology บทบาทของเทคโนโลยีการสื่อสารในปัจจุบัน เช่น คอมพิวเตอร์